อายุ ยี่สิบแปด แล้วครับ แต่ว่า แน่นอนว่าเป็นช่วงที่คนไทยเราทุกคนกำลังโศกเศร้ากันมากที่สุดนะฮะ ก็เป็นวันที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น แทนที่จะร้องเพลง Happy Birthday ก็เปลี่ยนเพลงแล้วกันเนาะ เป็นเพลงต้นไม้ของพ่อครับ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำลดลงไป เพื่อจะผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตอย่างร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา
จะบิวทำไมเนาะ ร้องแล้วก็บิวตัวเองเนาะ
ออกผลให้เก็บกิ่ง แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป เหงื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
ครับผมก็ร่วมกันเข้มแข็งนะครับ เราคนไทยทุกคนรักกันแล้วก็รักพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศที่สุด แล้วก็จะต้องผ่านไปด้วยกันได้นะครับ แล้วก็เข้มแข็ง สู้ๆครับ ทำดีเพื่อพ่อกันนะครับ